สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่งปาร์ตี้พระจันทร์ฟักทอง เต็มดวงส่องสว่างนะครับ หรือโหมดกิจกรรมนั่นเองนะครับ คู่ผสมและสมบัติตามนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูพรแคนดี้กันก่อนนะครับ พรแคนดี้ผัดแรกของแบล็คเบอร์รี่ใช้เป็นเยลลี่หมี่ทั้งหมดนะครับ ผัดที่ 2 ของโดนัทใช้เป็นเยลลี่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู skin ของตัวละครคุกกี้แต่ละตัวด้วยเนาะว่ามันบวกเพิ่มเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่า skin ก็มีผลนะครับ ผมใช้ skin นี้ก็จริงแต่ว่า เขาเรียกอะไร คะแนนนะครับเอฟเฟกคะแนนเนี่ยผมใช้ของ อันสีแดงเนาะ super epic นะครับ ส่วนโดนัทเนี่ยก็ใช้ของตัวมันเองเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต้มต่างๆดูครบแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอาหารนะครับ อาหารที่ต้องใช้นี่ครับอาหารระดับ S นะครับ สูตรดูได้ในคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูวิธีการวิ่งกันเลยครับ คุกกี้อยู่ใต้เหรียญอันแรกแล้วให้กระโดด2นิ้วไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปล่อยตกลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกระโดดหรือสไลด์เลยนะครับ แล้วก็ให้วิ่งอยู่ด้านล่าง ให้กระโดด1จังหวะดูดเยลลี่ด้านบน แล้วก็กระโดด1จังหวะเก็บหมีลุงนะครับ ตรงนี้ก็ให้กระโดด1จังหวะดูดเยลลี่ด้านบนนะครับ ชนถังอันที่3แล้วให้รีบกระโดด2จังหวะเลยนะครับ อันนี้พอชนถังอันสุดท้ายแล้วเนี่ยให้กระโดด2จังหวะแบบช้านะครับ พอลูกไฟเข้าตัวแล้วเนี่ยให้สไลด์ค้างไว้แล้วก็ปล่อยตกให้คุกกี้เนี่ยชนกับดาบนะครับแล้วค่อยกระโดด1จังหวะพยายามทำลายดาบให้เยอะที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับปล่อยตกให้คุกกี้เนี่ยโดนดาบแล้วค่อยกระโดด2จังหวะ ให้สไลด์จนถึงกล่องสุดท้ายนะครับแล้วค่อยกระโดดตามแนวเยลลี่ เก็บลูกไฟแล้วปล่อยตกด้านล่างไม่ต้องกระโดดหรือสไลด์นะครับ กระโดด1จังหวะครับ กระโดด1จังหวะทำลายสิ่งกีดขวาง2อันนะครับ พอคุกกี้ใกล้สิ่งกีดขวางอันแรกแล้วเนี่ยให้กระโดด1จังหวะนะครับหลังจากนั้นให้วิ่งปกติเลย ให้กระโดด2จังหวะแบบย้อยนะครับ เก็บเยลลี่ปกติหมดแล้วกระโดด1จังหวะครับ ให้กระโดด1จังหวะวิ่งระนาบเดียวกับดาบนะครับพอชนดาบอันแรกกองแรกแล้วเนี่ยให้กระโดด2จังหวะขึ้นไปด้านบนนะครับ ให้กระโดด1จังหวะเก็บหมีลุงแล้วก็กระโดดตามแนวเยลลี่ได้เลยครับ คุกกี้ใกล้กองเยลลี่อันแรกแล้วให้กระโดด1จังหวะครับ เก็บหมีลุงแล้วกระโดด1จังหวะหลังจากนั้นปล่อยปุ่มครับไม่ต้องไปกดอะไรเลย ให้กระโดด1จังหวะเก็บลูกไฟนะครับหลังจากนั้นวิ่งปกติได้เลย ปล่อยปุ่มเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปกดอะไรเลยเนาะ คุกกี้ใกล้สิ่งกีดขวางแล้วให้กระโดด1จังหวะนะครับ ให้กระโดด1จังหวะเรื่อยๆ ให้กระโดด2จังหวะหลังจากนั้นให้วิ่งปกตินะครับ กระโดด1จังหวะเรื่อยๆครับ ให้คุกกี้วิ่งปกติไม่ต้องกระโดดนะครับ เยลลี่กองที่2เข้าตัวแล้วเนี่ยให้กระโดด1จังหวะครับ วิ่งเลยแท่นนิดนึงแล้วกระโดด1จังหวะครับ ให้สไลด์เก็บลูกไฟนะครับพอเก็บลูกไฟแล้วเนี่ยให้กระโดด2จังหวะแบบย้อย คุกกี้ใกล้กองเยลลี่หมีแล้วนะครับให้กระโดด1จังหวะ ให้กระโดดทำลายสิ่งกีดขวางให้มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกระโดดนะครับให้ชนสิ่งกีดขวางได้เลย ให้วิ่งชั้นตรงกลางตลอดนะครับจนกว่าจะเปลี่ยนเนาะ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะนะครับจะเข้าชั้นตรงกลางได้ ชนหมีใหญ่อันแรกแล้วนะครับให้กระโดดหนึ่งจังหวะ ปล่อยตกให้คุกกี้โดนหมีใหญ่อันล่างแล้วค่อยกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ ปล่อยตกให้คุกกี้มาวิ่งด้านล่างแล้วค่อยกระโดดตามแนวเยลลี่เหมือนเดิม คุกกี้โดนหมีใหญ่อันแรกแล้วให้กระโดดหนึ่งจังหวะนะครับพอเก็บหมีใหญ่อันล่างอันแรกแล้วเนี่ยให้กระโดดอีกจังหวะหนึ่ง กระโดดหนึ่งจังหวะให้คุกกี้โดนปาร์ตี้เหรียญหลังจากที่โดนแล้วเนี่ยก็ให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะ ปล่อยตรงนิดนึงแล้วกระโดด2จังหวะครับ เก็บเยลลี่หมีหมดแล้วให้กระโดดหนึ่งจังหวะพอคุกกี้โดนหมีใหญ่อันล่างแล้วให้กระโดดอีกหนึ่งจังหวะ เลือดเหลือ1ไป0ให้กระโดดยื้อ2จังหวะหรือจะสังเกตจากกองเยลลี่ก็ได้ครับกองเยลลี่อันเตี้ยเนี่ยพอคุกกี้วิ่งถึงตรงนั้นเนี่ยให้เรากระโดดยื้อ2จังหวะครับ รอฟักทองระเบิดให้หมดก่อนนะครับค่อยกดวิ่งผลัดต่อไป กระโดดตามแนวเยลลี่ได้เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับให้ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะครับ เก็บลูกไฟอันแรกแล้วให้สไลด์หลบอันอื่นๆเลยนะครับ ให้กระโดดเก็บตัวใหญ่อันที่วงไว้นะครับแล้วก็กระโดดได้ตามปกติเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเพื่อนๆทำถูกต้องเนี่ยตรงนี้มันต้องเสกลูกไฟนะครับ กระโดดเก็บตัวใหญ่ด้วยนะครับ พอลูกไฟเข้าตัวแล้วให้ลงมาวิ่งด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับให้รีบกระโดดตามแนวเยลลี่ ส่วนตรงนี้ให้กระโดดช้านิดนึงนะครับ กระโดดตามแนวหมีลุงได้เลยนะครับตรงนี้ เหลือ1ไป0นะครับให้กระโดดยื้อ2จังหวะนะครับในคลิปกระโดดแค่จังหวะเดียวก็เลยแต้มอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ